ส่วนทางด้านนะคะของคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีความพร้อมในการชี้แจงร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดก็มีการติวเข้มสสมาเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็เตรียมข้อมูลนะคะจากทุกกระทรวงมารองรับนะคะการอภิปรายเอาไว้แล้วซึ่งตอนนี้นะคะก็มีสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยลงชื่อขออภิปรายแล้วทั้งหมดเนี่ยห้าสิบคนในวันที่สองมกราคมคือวันพรุ่งนี้นะคะตอนบ่ายโมงที่รัฐสภาเนี่ยก็จะมีการประชุมวิปรัฐบาลครั้งสุดท้ายค่ะเพื่อซักซ้อมนะคะความเข้าใจในการอภิปรายงบปีหกเจ็ดด้วยเพราะฉะนั้นคุณวิสุทธิ์เนี่ยบอกเลยว่า มั่นใจนะคะว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีอย่างมีประสิทธิภาพแน่ๆค่ะคือไม่ต้องตั้งทีมอนุรักษ์มาประท้วงอ่ะทีมองครักษ์นะคะไม่ต้องตั้งทีมองครักษ์เนี่ยมาประท้วงพร่ำเพรื่อสสรุ่นใหม่เนี่ยเขาเข้าใจข้อบังคับดีอยู่แล้วแล้วก็ยึดข้อบังคับเนี่ยเป็นหลักถ้าไม่อภิปรายเลยเถิดนอกเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงบประมาณเนี่ยก็จะประท้วงให้น้อยที่สุดจะไม่ประท้วงเรื่องไร้สาระแน่ขอให้ฝ่ายค้านเนี่ยอย่าเอาเรื่องนอกเหนืองบประมาณมาพูดหรือว่าพูดจากระทบเสียดสีคนอื่นที่อยู่นอกสภาเพราะประชาชนเนี่ยเขาเบื่อมิติการเมืองเดิมๆที่ใช้ความก้าวร้าวแต่รัฐบาลจะใช้ความอดทนจนถึงที่สุดคุณวิสุทธิ์ยังบอกอีกด้วยนะคะผู้ฟังค่ะว่า กรณีที่ฝ่ายค้านเนี่ยอาจจะนำเรื่องการได้สิทธิพิเศษของคุณทักษิณที่พักรักษาตัวอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ต้องถูกคุมขังในเรือนจำแม้แต่วันเดียวเนี่ยมาอภิปรายเชื่อมโยงกันกับการอภิปรายงบประมาณนั้นกรณีของคุณทักษิณเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณก็ไม่ควรจะนำมาอภิปรายเชื่อว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยคงไม่กล้าเอามาเล่นเท่าไหร่แต่ถ้าหยิบมาเล่นจริงรัฐบาลต้องประท้วงเพราะไม่เกี่ยวกับงบประมาณและจะชี้แจงเท่าที่จำเป็นว่าสิทธิทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ฟังคุณวิสุทธิ์ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าส่วนเงื่อนไขพักโทษนะคะอันนี้ก็เป็นไปตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่มีคุณวิษณุเครืองามเนี่ยรองนายกเป็นมือกฎหมายรัฐบาลในตอนนั้นเพื่อแก้ปัญหานักโทษล้นคุกตามมาตรฐานสากลทั่วโลกทุกคนได้ประโยชน์ไม่ได้ทำเพื่อคุณทักษิณเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณวิสุทธิ์ก็บอกว่าอย่าลากมาเป็นประเด็นทางด้านการเมือง